ดวงรายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง นี่คือดวงรายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ เรามาขอดูก่อนว่าก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาบ้างสำหรับคุณหนึ่งนะครับ คุณหนึ่งค่อนข้างจะเจอเรื่องของการบั่นทอนจิตใจค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างจะมีจิตใจที่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่าย เบื่อ นอย เซ็ง เครียดบ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าปัญหาค่อนข้างจะรุมเร้ามาพอสมควร เหมือนกับทิศทางยังไม่ค่อยนิ่ง จิตใจยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เรามาดูนะครับว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายน จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มต้นด้วยการงาน การงานของคุณหนึ่งนะครับ ในช่วงหลังจากนี้ไปจะเจอในเรื่องของความเหนื่อย วุ่นวายอีกแล้วนะครับ จะเจอคนรอบข้างที่จะอยากได้อย่างนั้น อยากได้อย่างนี้ อยากได้อย่างโน้น คนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งแต่คนในครอบครัวที่เราจะต้องมีภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะเลย สำหรับในช่วงหลังจากนี้ไปค่อนข้างจะเหนื่อย ค่อนข้างจะจะต้องทำตัวให้กระฉับกระเฉง พร้อมที่จะเจอหรือรับศึกหนักในเรื่องของการงานว่าอาจจะวุ่นวายหน่อยวิ่งไปนู่น ไปเอานี่ ไปเอานั่น หรืออาจจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาที่จำกัดลักษณะแบบนั้นนะครับ เรามาต่อกันด้วยการค้าขายนะครับสำหรับคุณหนึ่ง การค้าขายของคุณหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วง ยี่สิบ เมษายนจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาจะเป็นอย่างไร ก็เช่นเดียวกันนะครับ การค้าขายเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับว่าอึดอัดที่ผ่านมาหรือว่าที่เนี่ยไม่ค่อยมีก็ตาม แต่ว่าตอนนี้นะครับมันเหมือนกับว่ามีและมีหลากหลายที่ที่เปิดขึ้นมากขึ้น หรือว่าเจอในเรื่องของสถานที่เนี่ยเบาบางลง แต่ว่ามันจะเจอในเรื่องของคนที่ต่างๆเข้ามาวุ่นวายหรือว่าเสนอแนะว่าทำอย่างนั้นสิเอาวันนี้สิหรือการติดต่อการซื้อขายที่ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยต้องไปรับของมาเอามาขายที่นี่อะไรจะเป็นลักษณะนั้นจะทำให้คุณหนึ่งนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อคุณหนึ่งเหนื่อยแล้วปรากฏว่าเงินมันไม่ค่อยได้แต่มันเหนื่อยมากกว่ากำไรที่จะได้มานั่นเองมันอาจจะทำให้คุณจะต้องกระฉับกระเฉงหน่อยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดอย่างเดียวครับยิ่งขยันค้าขายยิ่งได้ยิ่งรวยยิ่งปังนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินนะครับสำหรับคุณหนึ่งแล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยรายจ่ายรออยู่ค่อนข้างเยอะเลยค่อนข้างจะมากมายเลยสำหรับรายจ่ายนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห คือตอนนี้เงินเนี่ยยังไม่เข้าเงินยังไม่มาแต่รายจ่ายเนี่ยมันรออยู่แล้วปลายเดือนนี้จะเจออะไรบ้างมันทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะเครียดเหนื่อยแล้วก็เป็นกังวลมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับว่าไอ้เงินที่ต้องจ่ายส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ยอาจจะจ่ายไปกับคนรอบข้างบริวารลูกหลานหรือคนที่อยู่ชิดติดตัวเรานั่นเองใกล้ตัวรอบตัวต่างๆที่จำเป็นจะต้องไปเกื้อหนุนเขาช่วยเหลือเขาบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้หรือมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องจ่ายในเดือนนี้นั่นเองนะครับก็ขอให้คุณดูแลเรื่องการเงินดีๆอะไรไม่จำเป็นไม่ควรในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ คุณอย่าพึ่งที่จะใช้จ่ายมันนะครับ พักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน ดูแลเรื่องการเงินดีๆนะครับ ต่อจากการเงินเรามาดูโชคลาภกันบ้าง ถามว่าโชคลาภคุณหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนั้นเป็นอย่างไร ตอบได้เลยนะครับว่ามีบ้าง มีบ้าง มีบ้าง แต่ว่าไม่ให้พึ่ง ไม่ให้หวัง เพราะมันโอกาสที่มันจะได้มาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเหลือเกิน มันอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลาภปากของขวัญของฝากต่างๆ เหล่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเป็นรูปเป็นร่างของตัวเงินสักเท่าไหร่ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของคุณหนึ่งนั้นในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเรื่องให้ปวดหัวให้คิดมากเครียด เรื่องเกี่ยวกับต่างๆ ที่เราจะต้องเจอมีความกังวลอยู่หลากหลายอย่าง โดยเฉพาะกับบริวารนะครับ บริวารของเราลูกหลานหรือว่าคนที่เขาดูแลพ่อแม่พี่น้องคนที่เราต้องดูแลเขาต่างๆเนี่ยเราอาจจะวุ่นวายทำให้เรานั้นต้องเข้าไปดูแลแล้วก็เครียดกับการวางแผน ในเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วก็ให้ระวังเรื่องช่วงต้นคอนะครับบ่าหลังไหล่เป็นประมาณนั้นแขนให้ระวังช่วงนั้นให้ดีๆ ต่อจากสุขภาพเรามาดูเรื่องความรักกันต่อนะครับความรักสำหรับคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายบ้างเป็นเพื่อนฝูงหรืออะไรอาจจะมีการ cheer up อาจจะมีการพูดถึงบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าบ้างนะครับที่เข้ามาวุ่นวายกับเราแต่ก็ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่ อาจจะเข้ามาวุ่นวายแต่แบบอย่างที่เราไม่ค่อยชอบ ต่อมานะครับคนมีคู่นะครับสำหรับความรักสำหรับคนคู่ช่วงนี้นะครับคู่ครองของคุณหรือคนรักของคุณหรือแฟนของคุณค่อนข้างจะเข้ามาวุ่นวาย หรือเรียกได้ว่าเข้ามาปรึกษาแต่ปรึกษาในเชิงที่มีอารมณ์ร่วม หรือว่ามีความขัดแย้งระหว่างกันบ้างเข้ามาเดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นเราต้องทำตามจะเอาไอ้นี่ไม่ถึงกับขนาดทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่ามันอาจจะเป็นพ่อแง่แม่งอนหรือแบบเขาไม่ได้ดั่งใจเราเราไม่ได้ดั่งใจเขาลักษณะประมาณอย่างนั้นสุดท้ายนะครับบทสรุปของเราในช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึง สี่ พฤษภาคมของคุณหนึ่งนั้นอยู่ในช่วงของบั่นทอนกำลังจิตใจอีกแล้วนะครับอยู่ในเรื่องของความวุ่นวายกับคนรอบข้างที่เราต้องดูแลเอาใจใส่ค่อนข้างจะต้องดูแลมากยิ่งยิ่งขึ้นนอกจากบริวารของเราแล้วอาจจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาให้ต้องดูแลให้คิดให้เครียดอีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยแนะนำไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขหนึ่งขอแนะนำนะครับว่าให้คุณให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับน้ำออกโรงทานก็ได้บริจาคก็ได้ถวายพระก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับน้ำมันจะช่วยให้คุณนะครับผ่านอุปสรรคได้ราบรื่นไปได้ยิ่งดีนะครับแนะนำฮวงจุ้ยไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่มีบ้านอยู่พักอาศัยช่วงนี้เราจะอยู่บ้านกันบ่อยขึ้นแนะนำนะครับถ้าใครมีน้ำเกี่ยวกับบ่อน้ำน้ำล้นน้ำผุดเปิดเข้าไว้ครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าใครมีควรจะเปิดนะครับเพื่อที่จะให้ฮวงจุ้ยในบ้านนั้นขับเคลื่อนชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคนที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขหนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนแฮปปี้ขอบคุณครับ
ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจ แต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด subscribe ติดตามกันไว้นะครับ ดูดวงโหราปัณยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ